เอาเสือกกุ๊บเสือกกุ๊บอีเมะเสือกกุ๊บป้าปลดเยอะพี่น้อง
เออกุ๊บเอา
โอ้ อ่ะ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 อีเมะอ่ะอ่ะอ่ะอีเมะ อ่ะอีเมะ อ่ะอีเมะตึกปลาอีเมะตึกปลาหมานหมานหมาน อีเมะหมาน <laughs> อีเมะอีเมะถือโจ
เดี๋ยวว่ามายืนเบิ่งซื้อๆในนี้ดีดอก
หาน
อืม
เป็นตะมอนเถอะเด้อ
พักขนาดตึกป้าเนาะมือเลิก
เฮิงเฮิงได้
ภาคเถอะ
กับพัก
บาทนึง
เด้อ
อยู่แล้ว
ก็เอา
เออได้มอน
แต่ห้อยโซ่พระเจ้าว่าปะโท
อืมได้มอน
อยาก
เรือปลาเลยละลืมบ่หุ่ง
เด้อเลย
แม่นบ่
บ่หุ่งคอยปลาว่าหัน
เอาแล้วบ่ยั่งอยู่บ่
อ๋อ เอาแล้วบอก
จักไปทางเลิกไปเห็นบ่หุ่ง
นั่นเขาเอาแล้ว
ครับผมก็
เอา
แม่นบอกกิ้งลงน้ำนึกคนเอา
มาดูการจับปลา
คือบ่เห็นเพื่อเอาได้กัน
มึงไป
ครับผม
ก็อยู่ในนี้
ซื้อน้ำเพ้อ
มาดูการจับปลา
ต่อยเอาเฮอคอย
โอ
นะครับ ผมก็
ลืม้
ห่าน
อันนั้นเนี่ยบ่แม่นบ่ถือ
ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ผม
เบิ่งจะดีแล้วบ่
ได้เยอะพอสมควรแล้ว
ตั้งอยู่เด้อหันแล้ว
ผมก็อุดหนุนนะครับ
มันปะไว้เด้อหันหาเจ้าว่าผู้เจ้าคนลบมาเอาเนาะ
ผมก็ซื้อปลา ซื้อปลาพวกป้าป้ายายๆนะครับผมก็อุดหนุน
เออเห็นมันมาได้ต่อยกี้นี่ อือมามา
เออแม่
ปลานะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
ผู้อื่นบ่เห็นเอา
เออ มันหั่นแหละเอา
ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ให้เจ้าของช่องนะครับผม
เออค่อยลืมได้ปลาแล้วค่อยลืม
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมสวัสดีครับอย่าบอก
เออ
แม่งอย่าบอก
เห็นบ่น่ะ
มีแม่มันซากบอก
เดินกับปลาไหลนี่
เฮ้ยคือปลาลายนี่ ปลารถเยอะ ปลารถเยอะอยู่ไหมปลารถแล้วนะอีลานเนาะ
เออ
อืม
มันเอา
นี่ผู้คนเซอร์วิธีการเซอร์ ปลาปลาปลาซิบไม่ได้เอาไปเอาแต่ปลารถ
ก็คือกะ
อืมปลาซิวก็เอาปลาได้ปลารถ เออได้การเนาะ อืมผู้
ฮอน
ฮ้อนบ่ ฮ้อนเป็นอย่าบอกกระเดียวว่ามีฮ้อน กระเดียวว่ามีฮ้อน โอ้ยิ้มเลยอยู่เนาะ โอ้เพิ่นตึกป่าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนไม่เมื่อคืนเมื่อเมื่อเช้านี่ละตีสี่กว่าจนถึงหกโมง ฝนตกแห้งจนว่าคือฟ้าละโละนี่ทั้งแป้ทั้งพี่เลิมมีมัด น้ำก็เลยอ้อพี่น้องมึงแน่ผู้ น้ำมาตะเลิดนี่พัด โอ้น้ำเคินบ่เนาะ อ้อหลายมาหลาย เพิ่นถมละมาตึกนะพี่น้องก็เพิ่นได้หลายแล้วเด้อ เพิ่นได้ปลาขาผมพี่น้องผมได้ปลาขาได้ปลาอยู่หลายโตอยู่พี่น้อง อืมได้การ อืม
จักโต
บ่
โตจะเป็นเธอจ้ะ
ลูกในพินลูกตะแถม
เออถ้าบ้านคนแดง
แม่นอะไร
เออน้ำมันแดง
บ้า ก็เยอะคือนะ
คือคือ
แม่นบ่คืออยู่บ่
เออคือนาทินอยู่
เออคืออยู่ติ
เออ กันก็จะว่าส่งนั้นแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่
อืม
ความได้หลาย
บ่
แต่ว่ามันว่า
ได้หลายบ่
เขาเอาโม่แล้วเขาว่า
ไปซื้อ
เอาเมื่อแล้ว อ่าอีมิได้ปลาลายแท้ ปลาปลาเพลอเด้นี่ตัวมันกินปลาขาวบ่นี่ฮะ
ขาวมาหักคักกับปลาขาวอันแบบปลาที่ตุ่มนั่นเนาะ
เออปลาขาวพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยผู้
รถขายพร้อมบ่นะฮะได้อะไรเนาะ
เมียนปลาค่อยมาท่านี่แหละ
ใช่เอา
อ่า
ไปแต่ว่าไทยน้องไผ่ทุกปลาได้แต่แต่เหรอ
ปลากด ถ้ามันลงไพ่ได้ปลาลายเลยพี่น้องเอ้ย ได้การได้การได้การ ปลาลายกันนั่นเลยพี่น้อง
ก็เขามาได้ของก้อยเสือฮะ
อีเม อีเมทำละมาบ่
เออ
ค่อยไปต้องปุ่มป้าโทษละมากไอ้ตมาลาย โอ้เลยตมาลายปรากฏก็มีน้อยมี อืมปรากฏก็ได้พี่น้องเอ้ย
ปรากฏจะได้บ่อย
ปรากฏก็มีปรากฏปลาสงเงห
ปรากฏ
ปรากฏละมาเอาเงียบเอาเงียบอยู่ โอ้
ปิ้งปลารถมันได้ลายเจอว่าใส่เยอะเลย
ป้า ปลาพม่าตะเลออันนี้
มันเห็นคือปลาลูกสองตัว
จัก มาตะเลอตึกคือละจักมาตะเลอ
อืม
ตึกคือละเอาละ
<laughs> ว่าคือเนาะ
คือเราบ่
ตึกจักมา
เออ
มีคน
ตะเลอ
ว่าคือเนาะ
คำคนบ่มีนะ
อืม
เออว่าคือจักมาตะเลอเนาะ
คือเราบ่มีปลา นั่นเราเบิ่งจังว่าว่าโอ้เราไปเบิ่ง
เออ
ถ้าเด้ได้มาเอาละแม่
คนตึกปลาก่อนนะ
ตะเลอมีตะเลอเบิ่ง
นอน
เด้
แน่
ไปนอนมาของเม็ดมัน
ได้เบิ้งละแม่เด้
ตะเลอมีอ้าตามเบิ่งตัวเบิ่งเยอะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ผู้
เต็มคลองเอามือชงแล้วเราอะ
อืม
ไปตาเยอะปิ้งขายอยู่บ่แม่
เออ
ขายอยู่บ่
ผู้นางอันน่ะขายแม่ผู้ได้ขายนาง
นั่งเลย
เอามือแล้วเล่นแล้ว
อ้อยผัวมือ
เอาเมื่อแล้ว
นางอ้อยเอามือขาย
โอ้ดอนในไก่มันขาย
มีหัวจักก็มีหัวจักในใกล้
เฮือนตึกเขานะฮัน
ได้เฮิน
<laughs> บ่เดี๋ยวเพิ่นตึกเขาหาเอาเขาคาอยู่เนาะ
ที่ฮอดเดี๋ยวบ่ขายบ่
โอ้มาเบิ่งเมฆก่อน จักเมฆพี่เลิศนี่ก็ดีมีหัวจัก
แบงค์ได้ซื้อเอาเมื่อเบิดเมื่อกี้นี่
บ่เราซื้อเอาแล้ว
ในร้านน่ะเขาขาย
เราร้านเหรอบ่
อืม
อ๋อ
อ่า
ป้าอันนี้เอาไปแล้ว
มันได้สองสามตัวเนื้อนี่หากะมาอันนี้
โอ้หากะมานี่เนาะ
เออบ่ได้อันนี้ค่ะ
โอ้
มา
คอมละมา
เออ
โอ้
เขาเขาเอาแต่
มันมาแตะเคิดเนาะเมฆเนาะ
เขาเอาแต่แต่เช้าเขา
บ่เอาแต่เช้าผู
ได้หลายอืม
อืม หลายๆเนาะ
อืม
ได้ปลาขาว
มีแต่ปลาขาวมันละคักแต่ปลาคึก
เออมีแต่ปลาขาวตอนนั้นเลย
มีแต่บ้านพี่น้ี้บ่ได้ไปเลย
โอ อืมก็ได้อยู่
อืม
ก็ได้อยู่นี่ดี
อืม
โอ้เพิ่นเพิ่นอยู่เด้อร้านค้าหันเนาะอยู่ตึกหันเนาะ
อืม
โอ
อืม้
อยู่ร้านค้าอยู่ตึกหันอยู่แต่มองจุจุ่มนี้แล้วบ่เมบ่ จุ่มแท่งนี่มีบ่
จัก มันก็สิมีนะมะ
บ่
อืม
จุ่มเท่งกะละมีเนาะ
อืม
อันนี้จุ่ม
ก็สิมีทั่วไปหั่นละ
แม่นบ่
อืม
มันจุ่มเท่งมันก็มีมองมองตึกคือเดียวบ่
เขาต้องตึกทั่วไปละ
แม่นบ่ โอ้
น้ำหดพี่หวังคือโตแต่
เนาะ แต่เท่งแต่เท่งพุ่นมีคนตกอยู่บ่เนาะ
มันก็ละมีแล้วก้นเมืองทางลายทางก้นอันอ่างอันทางก้นอันโต
ก้นท้อนะมีอยู่ได้
ก้นก้นหนทางนะ
คนท้อคนหนทางเหรอบ่
อืมอยู่ทางหลวงฮะ
ไปเบิ่งมึงดูเหรอ
หนทางลงก็มีบ่มีคนตึกคือเดียว
พวกลูกมาเออ
ตึก
โอ
นอนเบิ่งโทรทัศน์ไป้เบิ่งเขาตึกป่าก็น่าว่ามัน
บ่
มีน้ำอยู่บ่มาเดี๋ยว
อื
ปลาเถอะ
ม ตุ้มตอนนั้นไหม
อันนี้มันไปซื้อแล้วฮะ
โอ้ ยังไม่ค่อยมาบ่
น้ำมันแห้ง
น้ำแห้งน้ำมันลดแล้วมันก็บ่เยอะมากแล้ว
น้ำมันแห้ง
น้ำลด
เอาอันนี้น้ำ
น้ำกระชายพร้อม
อ๋อแต่ก่อนน้ำแห้งกว่านี้บอกมี
โอ้ยเขาบอกอยู่เพี่
โอ้ปลาซิวผู้พี่น้องผู้มันก็รู้จะลงมาแล้วปลาซิวเสอะ
อยู่ลุ่มห้าง
อันนี้ปลาตัวเยอะเนาะ นี่เน้นปลาตัวเยอะ ครับผม ก็มาดู คุณป้าป้านะครับผมมา มายกยอนะครับผม อืม
เอาทั้งนี้
ป้าลงเลยเลยได้นี่คือสั้นแค่นี้ ไหลตะลุลงไปแล้วแหละเนาะ อืมไหลตะลุลง อ่าโต
มันบอกเออ ต้อง
ปลาปลาขาวพี่น้อง
มาเถอะ
เห็นไหมพู มีแต่ปลาขาว เออเพิ่นได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเอาแต่ปลาขึ้นมาเพิ่นลงแต่ท้อกับพี่น้อง
เข้าไป เข้าไปทางเลือบ้านเออ
เมื่อบ้านเขาก็ไปมาแล้ว
เพราะ
แล้วเขาก็เลยมาแวะมาพี
เขานะ
เบน
เขาได้ขนาดบอก
ได้อยู่ สามสี่เท่านะฮันก็ดี
บอก
นะฮันก็สามสี่เท่า นี่เด้อครับน้องพี่น้องเพราะว่า เมื่อเมื่อตอนตีสี่ฝนตกหนักได้หันได้ปลาขาวพี่น้องฮะ ไอ้เพิ่นได้ปลาขาวพี่น้องเอ้ย โดดโดดแล้วอ้าปลาพี่เลยนี่
ปะคอปะคอ
ปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้ยปลาคอพี่น้องเพิ่นได้ปลาคอ
เขาละเงยเด้อ
เพิ่นมานปลาคอเอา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 อันนี้ก็ต้มซะแล้วไหม เพิ่นได้ปลาคอพี่น้องเอ้ย พวกแน่ผู้เพิ่นยิ้มเปื้อยเปื้อยอยู่อีมิ
เขาละเงย
อีมิ
ยิ้มแล้วเนาะ
อีอีมิ
ตาละกายิ้ม
อีมิเพิ่นยิ้มเปื้อยเปื้อยอยู่พี่น้อง เพิ่นยิ้มเปื้อยเปื้อยอยู่ โอ้ยเพิ่นเพิ่นได้ปลาคอ อันนี้ได้ปลาคอ อันนั้นได้ปลาขาว
มัน ลายตามน้องเลย
อันนั้นได้ปลาขาวอันนั้นพออยู่หิมโพดมีอันผ่าน
น้ำมันแห้งกับเพียงน้ำลายเลย
มันได้หาปลาขาวพี่น้องผู้ เนี่ยพี่น้องได้ปลาขาว ได้ปลาขาวพี่น้องเอ้ยพี่น้องแต่ว่าน้ำไผ่เพิ่นตึกปลาพี่น้อง ปลาละในน้ำไหลแห้งเมื่อวานนี่ไหลแห้งอยู่บ่แม่
เราแห้งที่เขาจะ
ไหลแห้งเมื่อวานมันตึกอยู่บ่
บ่มีน้ำเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานนี่มีน้ำมันท่วมละมา
โอ้ฟังดูสิ
โอ้แสดงว่าบ้านโพนแดงก็อีประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ขึ้นละฮอดเนาะ
ยักษ์มันไล่ไปทางบ้านแดงตอนนี้มันไปไล่ไปทางบ้านบึงควายนะ
ฮันเดฮะ เดได้ปลาขาว บ่ไปทำบุญไหว้พุ้น
เออ
อ๋อไม่ได้ไปร้านทางคนแดงเนาะ
เลาะลงไปทางผู้
อืมเพิ่นได้ปลาขาวเพิ่นได้ปลาขอพี่น้อง
คนแดงเขากับมีห้วยของเขา
มันไม่ได้มีปลาในป่าแม่เอ้ย
บ่
อืมมันไม่ได้มีได้
มันไม่มีห้วย
มันมีมีโห้ย มันมีแต่โห้ยน้อยมื้อเช้านี่กัน ปลาไหลเพิ่นลงไปตึกอยู่เพิ่นหาไม่ได้ อันนี้มันยังได้ปลาคอยังได้ปลาไปเลยอยู่ อืม พี่น้องจะบ้านหนองไผ่กับพี่น้อง
เจ้าอยู่บ้านเลิศเจ้า
ผมกับ อำเภอแดง
โอ้
ก็ยอมเพิ่นแดง มันเด้งได้แล้วโอ้ยปลาขาวปลาขาวพี่น้องเอ้ย โอ
เจ้าบ้านคน้แดงและมีตาลา
โอ้ย เพิ่นได้ปลาขาวพี่น้อง อืมจะอ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นได้ปลาขาวกินพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มีแต่ไทยหนองหานเด้อไทยหนองไผ่ก็มีเด้อ ท่านหนึ่งหาปลาเยอะเนาะ แต่เฮาก็ได้ได้ปลาพ่อพ่อได้แกง นี่เด้นี่ นี่เด้นี่พี่น้องผมเด่นดอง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 มีแต่ปลาขาวพี่น้อง บางแง่ผู้ เด่นดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ผู้นี่ผู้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 ได้อีกแล้วมุมนั้นได้ดีดีนะปลาขาวเนาะ
นะคือละปูปูปู อ้าวนี่ละมัดมาทื่อ
เถอะเดี๋ยวกระเทอะเดี๋ยวกระเทอะ เดี๋ยวกระเทอะเพิ่นไปห้องพ้นฮะอันเด้ครับปลาลดปลาลด ปลาลดแล้วปลาลดแล้วรถระเบิดรถระเบิด ยังมีรถยังมีรถ <laughs> รถระเบิดรถระเบิดยังมีรถ อีเมะว่าอย่าฟ้ารถอย่าฟ้ารถอีเมะว่า
รถน้อยรถน้อย
<laughs> ปลาลดแล้ว
แล้วน้อย
ปลาลดแล้วน้อย อันเด้เพิ่นคุบเอาผู้พี่น้องผู้เพิ่นคุบเอาคุบเอากระปูโอ้
ปูกับปู
โอ้ได้หลายโกได้เขา
ปูแดงเยอะฮะนะ
ต้องคุบเอากระปูพี่น้อง กระปูแดงและกระปูธรรมดา
ปูแดงปูแดงโย่
อ่ากระปูแดงพี่น้องกระปูแดงหาขายแพงแพง
ร้านไฮแซ่บนี่จะกับปูแดงโย่
อืมกระปูแดงหาขายแพงแพง
ขายแค่ไหนเลย
อืมขายแพงกระปูแดงครับ
ทำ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 
อืมมันไม่ค่อยมีนะกระปูค่าย
เป็น
กระปูค่ายเมื่อก่อนเห็นบักเคนมันเอาไปมันประกาศขายอยู่
ว่าเฮ้ย
ขายมีจักมีจักเฮิร์นมันอยู่บังเลอบักเคน
ว่านะ เพิ่นมาเทนกันเลาะไปชามแยกคนละไอ้เออ
บ่
ชามแยกแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเพิ่นอยู่ก็วัด
คนอยู่ก็วัดบ่
เพิ่นที่ในโจกนะเพิ่นเห็นอยู่กับในโจก
บ่ เออมันขายมันขายกระปูค่าย
เออ
ขายกระปูค่ายเพิ่นว่าร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
สักโตร้อยหนึ่ง
ว่างสิบกว่าโตนี่ล่ะ
เออแม่อยู่ดอก
ว่างสิบกว่าโตอ้ามานแต่แท้ตอนนั้นมากินเยอะบ่พี่น้อง
โตโยจะนะ
มุมนะฮะหมานหมาน ตัวเยอะแท้พี่น้องเอ้ย
เจ้าจะตกนะ อ่ะกับตีใต้เขาก็
โอ้ยพอเดี๋ยวเพิ่นมามุมนั้นหาหมานหมานแต่แท้ได้เกือบกุบาท
เป็นป้ามานี่
ได้ตัวเยอะนำ เพิ่นได้ตัวเยอะนำ เพิ่นได้ตัวเยอะนำพี่น้อง เบิ่งแหน่ผู้
เน่าแล้ว
ผู้
มาใจเลย
อืมตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็ได้
เฮ้ยมันย่อไรเออไปเช้า
ตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็ได้ ตัวนั้นก็ได้ขึ้นฮอดอีเมกุด
เออยายกุดบ่
เออยายกุดบนพนแดงหั่นแล้วค่อยลานเล่า ค่อยลานอีเมกุดนั่นแหละลานอีเมกุดลานผู้ดอน มันในพวกพี่น้อง โอ้ยเพิ่นตึกป่า โอ้ เพิ่นก็ได้อยู่เด้อได้ปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปลาขาวได้ปลาคอ ได้ปลาขาวได้ปลาคอ ทางปลารดปลากดก็มีพี่น้องเอ้ย ปลาปลากดก็มีปลารดก็มีพี่น้องพี่น้องบุญนกผู้ปลากดผู้
รถได้ดังโตดังโย
ทางปลากดทางปลาขาวผู้เด้อพี่น้องเด้อมีแต่ตัวมาขี้เยอะขี้เยอะพี่น้องเอ้ยไปจะอ่อนเพิ่นเด้ ไปตาจะอ่อนเพิ่น
เงียบเยอะ
โอ้ย
เออ
โอ้ถ้าลุ้นเพิ่นถ้าลุ้นเพิ่นก็ ตาเพิ่นดอนดองอยู่ ถ้าลุ้นตามขึ้นมาเลยมั้ย
ให้ก็คือได้แล้วได้ป่าแล้ว
โอ้ยังไม่ขึ้นมาเนาะ
ลักษณะ
โอ้ ได้การได้การพี่น้อง
เออ
เพิ่นได้ปลาหลายมาหาหลาย
คือว่าขึ้นตู้แท้
เนี่ยพวก
มันนั้น
<laughs> ปลาคอเหยอะ คือแต่ปลาคอเหยอะ เอ้ย
ตอนที่หันหัวน้ำไหล
อืม บางแน่ผู้พี่น้องผู้ อ่า มิขายอยู่บ่มิ <laughs> มิขายอยู่บ่
ถ้าเอ็นเราเมะว่าเมะเยอะว่าละเมื่อปีกินกระตำมาหุ่ง
บ่
อืมแล้วจะชื่อซับเลอหาวนะ
อื มผู้บางแน่ผู้พี่น้องมีแต่ปลาขาว
คันเยอะกะละปันเท่าเด้อ
บางแน่ผู้พี่น้องเออ
ปันเท่ามันแน่เออ
แต่ห้องก็เข้าไปได้บ่ไอ้
นั่นละบ่ยังวะ
เบิ่งแน่ผู้พอก็ได้อยู่ให้มีปานนี้
รถ
อืม
นะ
ได้อยู่ให้มีปานนี้อันนี้ผ่านเมฆมันได้ลายแท้
อืม
นะ
อืม
ก็ราคาแบบเลือกคำไปเคยขายปลาจากเธอเนาะเฮ้ย
มี บ่มีเครือข่ายจากเธอ
อืม
อืม
ดีคือเมะจันเด้อ
บ่ไม่จันนะแม่ค้าบ่โอ้โอ้ผู้โอ้ยไม่โอ้ระวังเอาเด้อ
ตกฉันละ
เอาแล้วเห็นเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
เนี่ยมีกระทุงโชว์อยู่แบบนี้เลย
แล้วแต่เมฆละขายเด้อ
นั่นละเบอร์ขายเป็นอยู่บ่
แล้ว แล้วแต่เมฆละขายเด้อ ผู้ดีเบิ่งเมฆเพิ่นมาตึกป่าพี่น้องเออก็จะเห็นปลางามๆว่าราคาซื้อนะเมฆเพิ่นจักเพิ่นราคานี้เลย
ตัวใหญ่ครับที่น้อยปลาหน้าก็มีแต่ปลา
เมน มีแต่ปลาตัวเยอะๆอันนี้เมฆละไม่ปิ้งเอาไว้ปิ้งบ่ เอาตัวง
ว่าจะเอาไปปิ้งสองสามโตนี่
บ่
อืม
โอ้
เอาอยู่บตัวน้อยกะ
หืม
ตัวน้อยแบบนี้ก็เอาแบบนี้
แล้วใจเมฆเหรอเฮ้อ
บ่จ้ะ
แล้วแต่เมฆเหรอเฮ้อ
เบิ่งซะ
แล้วแต่เมฆเหรอเฮ้อ
เอาเบิ่งก่อน
อืม อืม
ความเช่นละ
เดี๋ยวความไหนเมฆเอ้ย
มีความดอก
เมฆเอ้ยอย่าความนะคอร์สิดาแทนเจ้า
จะได้อะไรฮะแล้วอัน
อ่าน ว่าประดังพอดีพอได้
อันนี้เราว่าเอาไปพุงจะดุ้งได้นี่จะดุ้งคาดล่ะ
บ่ อืม
พุง
วันนี้ผมพี่น้องนี่เพิ่นอัน เพิ่นอัน
เลือกเอาปลาน้อยเขาก่อน
อืม
เมื่อละแกงพร้อมเฮ้ยปลาน้อย
อัน
อืม
นะก็ดีไปซื้อไปซ่า
มันขมันใบเนาตึกได้กี่นี้
ต้มตึกได้เนาะปลาซิวอ้าวนำเนาะ
อืม อัน
ปลาซิวอ้าวก็มี
กะว่าวันตึกแล้วหลดว่าชิมากินข้าวเอาไปได้จะตึกหึงน้ำ
โอ้ต้มละตึก
น้ำอืม
เย้งกันเนาะนี่ก็ได้หลายเห็นเนาะ เย้งกันเนาะก็ได้หลายแท้ อ๋ออันสี่ห้าตัวนั้นมีเอาไว้กิน
เออสิเอาไว้เมิน
บ่
ป้าผู้เดียวแม่กิน
พ่อได้กินกับตำมาหุง
บ่กินกับตำมะฮุ่งเนาะ
ยกผู้แม่กินนี่
อืม
สมพ่อแม่บ่
ก็
สมผม
บ่ลูกได้อยู่สิเลอกรุงเทพ
ลูกอันเออลูกหาอยู่ลพบุรี
ลพบุรีอยู่แถวเลอ
อัน จักจักเชื้อเขาไปเฮ็ดอันนะนะเขาไปเฮ็ดทางอัน
อยู่อำเภอเมืองบ่ เฮ็ดเป็นไง
อืมแบบนี้
บ่
อืมค่อยสิกะพอกินกับตาแอด
บ่ตัวเอสบ่
จักละเฮอหลายเขาเลยเนาะอันนี้
จักเธอลาสำเร็จแล้วมีแล้วแต่มีละ ก้าวเอาเด้อเมเด้อข้อยก็มีจักข้อยก็มีเคยซื้อคือเด้ แล้วแต่เมละเฮอเด้อ แล้วแต่เมละเฮอ
น้อยก็เด้อ
อืม มาเอาถุงบ่
ตุ้ยเถิดเด้
อืม
ทุงได้สบายนี้
อืม
เด่นของเคยมี
เฮินเจ้าไก่จะบ่
บ่เอามาดูสะ
จะปรุงเสนอ
เฮินเจ้าไก่จะบ่
เพิ่นก็ติดใจฮะ
เดนี่
บ่เขาละตึกท่า
เด้หัดทุงน้ำ
เด่น
เขาละเขาละตึกท่า
ยายรถ
ได้อยู่มานะนี่
อืม
ความหนังคักแล้วก็ลุกยะ
เอาไปอันนะ
โอ
เด้อ้
ย
ตรง
นั่งจมนั่งเจ็บนะเมเนาะ มิพี่เลอะนี่
บิจุ
อืม
มิจุ
แม่จุมีแต่เอสได้อันนี้
บ่มีแต่แอดบ่
อืมมีแต่เอส
บ่ โอ้พี่น้อง ซื้อป่านะมิ
ละลาเอามือไว้ไว้เด้อยามันหนาวเด้อตัวน้อยมันเออ
อย่ามันหนาวบ่ โอ้ มนุษย์ผู้พี่น้องบ่รู้แต่มันลาย
ตองหลายเธอแล้วมันก็ย่ามันหนาวแล้วบ้า
อ๋อ
เมื่อกี้ตะตึกแล้วเอาคอยเอาลงแล้วมันละยังสดๆอยู่ปลาคอกับบ่เยอะคันนี้ผมมันปลาคอ
อืม บ่ปลาคอก็มีเยอะเยอะแต่ปลาขาว
อืมปลาคอสองปลาคอล็อกสองโต
เยอะแต่ปลาขาวเนาะ ได้ปลาหลดครับพี่น้อง ได้ปลาหลดครับผม ได้ปลาหลด <laughs> ได้ปลาหลดครับผม ไม่แต่ ไอพี่น้องเพิ่นลงเพนพี่น้องเพิ่นลงเพนเพิ่นก็แวะมาเบิ่งตึกป่า แวะมาเบิ่งตึกป่าครับพี่น้องเออ เป็นตะมนนะพี่น้องเออ เป็นตะมนนะ ป่า อืม